สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับผมบรรยากาศยามเช้าๆ 8 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โซซอมาถึงแล้ว ซอก็มาถึงแล้วนะครับ เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้ว นะครับบรรยากาศตอนสายๆยามเช้านะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับเมื่อคืนนี้โอ้ลานแตกครับ ขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับ ขอบคุณทุกคะแนนเลยนะครับเมื่อคืนนี้ เฮ็ดให้ลูกสาวมีมาลัยเงินล้านครับผมโอ้ ขนลุกขนลุกครับ เสียนุ่นกลับบ้านแน่นอนเลย นะครับบรรยากาศ เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้ว Morning เพื่อน ไอ้แป๊วว่ามันสั่งน้ำแข็งนี่มันจ่ายเงินเหรอเด้อมันว่า
แซะ
น้ำเดี๋ยวเขาเอามาให้มั้ง
เออเดี๋ยวเอาของออกก่อน แม่ไปกัน
ซ้อมมาถึงแล้ว เอะ โอ้ เดี๋ยว โอ้คันนี้รถคันอุ๋งอิ๋งนะครับนี่ มาแล้วจ้าแต่คันอุ๋งอิ๋งนั่งแต่ก่อนครับ รถตู้หนึ่งสอง สามคันครับ แล้วก็ไปส่งโรงเรียนอีกคันหนึ่งเป็นสี่คันครับรถตู้ โอ้รถอะไรมานี่ โอ้ไฟ มาอีกแล้วครับ มาแต่เช้าเลยครับ สุดยอด ข้างล่างเลยครับข้างล่างเลย สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอด สวัสดีครับ ฝนมาแล้วครับวันนี้ ว่าจะซักผ้าคงจะไม่คืนครับ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
หาซื้ออาหารคน
โอ้ ถ้าได้กินกาแฟแหละจักหน่อยครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเช้า
Good morning ไปไป
ฝนตกเพื่อนแห้งเนาะ
โอ้ ไป
ไปหาอาหารคนก่อน
สุดยอดเลยครับ รถบ้านพ่อมอดครับ ตื่นเช้ามาก็ได้เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้พี่น้อง เห็นหั้นเห็นนี่นะครับ ลงเลยลงเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง น้ำแข็งเลย บางทีมันก็เนาะ อากาศก็ดี พี่น้อง พาพี่น้องขึ้นเบิ่งบรรยากาศกัน <coughs> นี่ครับพี่น้องครับโอ้ อาจจะเริ่มซื้อบัตรกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับ เปิดวงที่ 21 นี้นะครับ อีก 3 วันนะครับผม แล้วก็มื้อนี้มีไลฟ์สดแมวล่าศิลปินมากมายนะครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อากาศนี่พี่น้องครับ อีสานบ้านเฮาอุ้ยฝนอุ้ยน้ำ <coughs> ไปไหนมา เติมเงินคือออกไปไกลแท้โอ้เดี๋ยว อย่าเก็บกด อย่าเก็บกดปานนั้น อย่าเก็บกดปานนั้น เออ อยู่ได้แล้วบ่มักบ่หมกมุ่นเนาะบ่ทันสึกอยู่ เณรบ่ทันสึกอยู่ <laughs> โอ้เอาขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วขอลงก่อนนะครับฝากพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้เพื่อนบุตรแล้วก็ทำความสะอาด JO1 ยังไม่เห็นมาเลยเนาะสอง
จักบ่เห็นเลยมื้อคืนคือนอนแต่บ่
นอนเดึกบ่บุ
บ่รู้
3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มเราก็เมื่อแล้วเมื่อคืน
โอ้มันเมื่อยก็ต้อง
<coughs>
สิมานั่งเฮ็ดหนังเนาะ
ไลฟ์สดแล้วแป๊บหนึ่งเราก็เมื่อโอ้โหบอสคือสินอนเกือบแจ้งเนาะ
อยู่เลย
สอบมาจักโมงบุ
เฮานอนได้กลางคืนพอเฮาลุกเช้าเด้
ฮะ
เฮานอนแล้วเฮาบ่รู้เพราะว่าเฮาขอนอนเลยก็ตื่น6
บ่
โมงเนาะ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ